สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆ มาชมนะคะ บรรยากาศการทำบุญบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลหาพ่อแม่นะคะ แล้วก็หลานชายจ้า วันนี้นะคะเป็นตรงกับวันที่ 5 เดือนกันยายน 2567 นะคะ ตอนนี้นะคะแม่ผึ้งก็กำลังให้น้องบีมมาทำการห่อชุดสังฆทานค่ะ แม่ผึ้งก็ได้ซื้อของมาจัดชุดสังฆทานเองนะคะ ซื้อของใหม่ๆ นะคะ แล้วก็นำมาห่อใส่ขันแล้วก็ใส่ห่อนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งว่าเราจะได้มีของที่ใหม่และดีที่ใช้ได้นะคะ ถวายให้พระสงฆ์ได้ใช้ค่ะ และนี่ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ ที่เราจะทำบุญนะคะ อุทิศให้พ่อให้แม่และก็หลานชายค่ะ พ่อของแม่ผึ้งนะคะ มาเข้าฝันแม่ผึ้งว่าอยากได้ผ้าสรงจ้ะ แม่ผึ้งก็เลยซื้อผ้าสรงนะคะ ให้ด้วยจ้า นี่ก็เป็นชุดสังฆทานนะคะ ที่เราเตรียมกันเสร็จแล้วจ้า มีอยู่ 5 ชุดนะคะ พอตกค่ำนะคะ เราก็มาทำการทำเตรียมผักจ้า แม่ผึ้งก็ต้มหน่อไม้เอาไว้เป็นหน่อไม้ของพี่สาวนะคะ ของป้าเสียม ป้าเสียมเอามาช่วยจ้า เราก็ทำการทำเป็นผัดหน่อไม้ใส่หมูจ้า แล้วก็จะมีต้มปลานิลค่ะ นี่แม่ผึ้งทำเองนะ ผัดหน่อไม้เมื่อกี้เป็นฝีมือของพี่สาวแม่ผึ้งจ้ะ มาจากจังหวัดนครปฐมเลยนะคะ พี่สาวก็มาทำบุญให้ลูกชายค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคั่วไก่บ้านจ้ะ ไก่บ้านแม่ผึ้งซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ คุณลุงนะคะไพโรจน์ กสินรำก็ได้ลดราคาแม่ผึ้ง 20 บาทค่ะ สาธุนะคะ คุณลุงได้ร่วมทำบุญด้วยกัน เมื่อกี้ก็น้องหมายลูกสาวร่วมทำบุญนะ 200 บาทค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จแล้วจ้ะ เป็นช่วงประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะ เราก็เตรียมขนของขึ้นรถค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่วัดหนองปรือของเรานะคะ แม่ผึ้งอยู่หมู่ 18 นะคะ ตำบลสวายจีก อำเภอเมืองบุรีรัมย์จ้า เราก็จะไปทำบุญที่วัดหนองปรือ นี่ก็เป็นกับข้าวของป้าดลค่ะ ของพี่สะใภ้นะคะ ก็ร่วมทำบุญเหมือนกัน สาธุค่ะ ตอนนี้แม่ผึ้งกับพี่ชายนะคะ ก็กำลังพากันโยงสายสิญจน์จ้ะ จากเจดีย์ที่บรรจุอัฐินะคะ ของแม่นะคะ ไปหาของพ่อแล้วก็ไปหาของหลานค่ะ นี่ก็เป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของแม่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเซ่นเครื่องเซ่นนะคะ เพื่อที่บอกพ่อแม่ว่าเรามาทำบุญให้เนาะ แต่ว่าเครื่องเซ่นจะอยู่ตรงพ่อนะคะ ก็เลยแม่ผึ้งมากรวดน้ำตรงนี้บอกแม่นะคะ ว่าวันนี้พวกเราลูกหลานนะคะ ได้มาทำบุญนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างรอนะคะ รอหลวงพ่อแล้วก็พระกำลังเดินทางมานะคะ เพราะว่าพระติดกิจนิมนต์ค่ะ นี่นะคะ คุณทรงก็กำลังโยงสายสิญจน์จ้ากับลุงภูจ้ะ ส่วนเจดีย์สีฟ้านี่ก็เป็นของหลานชายค่ะนะคะ เป็นของหลานชายแม่ผึ้งเองค่ะ ได้เสียชีวิตแล้ว แล้วก็นี่เป็นของพ่อค่ะ ก็ได้คุยกันนะคะแม่ผึ้งบอกพี่ๆว่า เดี๋ยวถ้ามีเงินแม่ผึ้งจะเปลี่ยนเจดีย์ใหม่ให้พ่อนะคะ เพราะว่าหลังนี้จะอยู่ติดสระน้ำค่ะ กลัวจะน้ำเซาะนะคะ ก็ถ้ามีตังค์แม่ผึ้งก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมน้ำที่เอาไว้กรวดน้ำค่ะ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะนิมนต์ลงมาแล้วนะคะ แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ การทำบุญนะคะ จนเสร็จพิธีนะคะ แม่ผึ้งก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับหลานที่ช่วยทำบุญมาด้วยนะคะ แล้วก็กับญาติๆที่ช่วยแม่ผึ้งทำบุญใส่ซองด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันจนจบคลิปเลยนะคะ
รำลึก ครับ ដល់คุณแม่
นู่นเนี่ยมาเสราะเนาะ
อันนี้ให้คือเป็น
จ้า ស្រកក្នុង
เป็นโลก ตาเซินนก นกเอ้ย ตาเซิน แต่ก็หอม แต่ก็นี่ เออ
มาไงกรอยสัน
เตเรียกស្រកក៏ស្រក
มันก็ เปรียบจำบ้านนะ เจ็ดได้นา รู้นี่นอนนี่จานไง
យកចាញ់ហើយ ខ្ញុំខ្លាចក្លៀកស្រា ក៏លឹមនេះយាយទៅក្នុង ខ្លាចក្លៀកស្រា ខ្ញុំថា នឹមបងនឹមប្អូនយាយ
គិតរស័ព្ទ គិតថាគិតងា តែក៏เลยធ្វើអុយថ្មី អូ តែក៏ต้องផ្លាអុយទីហើយ បានមានតាំង
ឲ្យមានតាំងសិន
พูดประมาณพูด
Dhammaṃ pūjema. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema.
Saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnā
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, Vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
ដាក់គ្នាប៊ីប៊ីឲ្យជិបនេះ
Atthi aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วพวงมาร ขอให้พบพระศรีอารย์ ในกระจาย อยู่โซกระจาย ไหว้ลูกเลย อยู่โซ โซ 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 ไหว้ลูกเลย โซตา ลูกใจแต่ว่า
ก็ยมเอกไหว้ ก็ยมเสจโม ครอบครัวตาเสริม
ដាក់ ដាក់ ដាក់
ไหว้บาย ถวายมา
ไม่ได้เต็งจะมาเด้งคือ
กันกรวดน้ำ
เห็นมีซองหลายซอง
หน่วยเรียกเลย
ตาจะทำ
ได้ก็เตรียมตึกจำซอยอธิษฐานเอา
นี่อาจารย์ บอกដាក់ ដាក់ដី
ដាក់ដីទេ ចាប់នេះ ចាប់ ចាប់ ចាប់
នេះแหละ ចាប់ ចាប់តិច
ចាប់ទៅ
Yathā
ตังเม ยะมินัง
โอ้ย รับ
ตรงอุ้ย มารับยกบอลยกกับปู่ย่าตายาย จะมาไปสัตว์สัตว์น้อยยายที่มีผู้เป็นคน
จับมาเลย
Yathā vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādana.